สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็มีคลิปนะครับสั้นๆมาแนะนำให้กับพี่น้องชาวเทรดเดอร์มือใหม่ทุกท่านนะครับ หรือใครที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นหัดเทรดกันใหม่ๆนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับที่จะมาแนะนำก็คือการติดตั้งโปรแกรม MetaTrader สี่ นะครับบน มือถือนะครับผมที่สามารถใช้ในการเทรดได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง วันนี้นะครับมือถือที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว iPhone นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เปิดหน้าจอโทรศัพท์ของเราขึ้นมานี้อ๋อแนะนำนิดนึงนะครับอย่าลืมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผมอันนี้ขำๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ แอปพลิเคชันหรือไอคอนที่เขียนว่า App Store ตัวนี้นะครับผม หลังจากเราเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ไปที่เมนูนะครับ ที่เขียนว่าค้นหาหรือ Search นั่นเองนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็มาพิมพ์นะครับ ตรงช่องค้นหา ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ MetaTrader นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ ไม่ต้องพิมพ์หมดก็ได้นี่ตัวนี้นะครับ MetaTrader สี่ นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดของใครที่ยังไม่เคยติดตั้งนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเว็บหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็กดไปของผมมันเคยดาวน์โหลดมาแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นรูป ก้อนเมฆมีลูกศรที่มันลงนะครับอ่าหรือมันอยู่บนคลาวด์นั่นเองเนาะอ่าผมก็กดเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ กดตรงนี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะให้เราติดตั้งหรือของบางบางคนก็อาจจะให้ ใส่ รหัส Apple ไอ ดี ก่อนนะครับ เราก็ใส่ตามขั้นตอนลงไปนะครับ ก็รอจนเสร็จจนติดตั้งเสร็จนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ เราก็กด Open ไปเลยก็ได้นะครับ กด Open เสร็จมันก็จะขึ้น ตัวโปรแกรมมาให้เราเลยนะครับผม มันถามอะไรแล้วก็ Allow ไว้ก่อนนะครับผมต้องการตั้งค่าการแจ้งเตือนอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเรากด Allow ไปเลยตรงนี้นะครับผม ตอนขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นหน้าต่างแรกก็จะมีคู่สกุลเงินนะครับ ที่ใช้ในการเทรดอยู่นะครับขึ้นมาให้เรานะครับผม เดี๋ยวแล้วก็มาดูนะครับ อันนี้คือเมนูช่องแรกนะครับเนี่ยที่เขียนว่า quote เนี่ยนะครับผมก็จะมีคู่สกุลเงินอยู่นะครับ เมนูชาร์ตเมนูชาร์ตตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรนะครับลักษณะหน้าตาชาร์ตก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผม ต่อไปก็จะมาดูเมนูตรงคำว่าเทรดนะครับ เทรดก็ อันนี้ก็จะเป็น เราเรียกว่าเป็นเงิน demo นะครับเป็นเงิน demo มาให้เรานะครับเนี่ยทั้งหมดหนึ่งแสนเหรียญนะครับ ซึ่งเราสามารถ ใช้เงินตัวนี้นะครับ ไปเทรดได้เนาะนะครับ เป็นแต่ว่าเป็นเป็นเงินไม่ใช่เงินจริงนะครับเราสามารถเอาไปฝึกได้ นะครับฝึกดูกราฟฝึกออกไม้ออกออเดอร์นะครับผมอ่าเราสามารถใช้เงินตัวนี้ไปฝึกให้คล่องก่อนนะครับนะให้มีพื้นฐานก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเปิดพอร์ตจริงนะครับแล้วก็มา add เข้าในตัว เอ็ม ที สี่ ตัวนี้นะครับหรือว่ามา add โบรกนั่นเองเข้าไปแล้วเราก็มาเทรดเงินจริงนะครับผมอ่าส่วน history นะครับ history เมนูตรงนี้นะครับ ก็ ก็จะเป็น สถานะนะครับของเรามันจะมีสถานะ day นะครับสถานะวันวันนี้นะครับสัปดาห์นี้เดือนนี้แล้วก็เราสามารถเลือกดูนะครับสถานะของเราตามวันเวลาที่เราอยากดูก็ได้นะครับผมอ่านะครับอย่างเช่นวันนี้ สมมติว่าเราเทรดไปเท่าไหร่ก็จะมีรายการนะครับขึ้นมาให้เราดูนะครับมีกำไรมีอะไรที่เราเทรดได้ในแต่ละวันมาให้ดูถ้าเราเลือกเป็นสัปดาห์ก็จะมีรายการในแต่ละในของสัปดาห์นะครับมาให้เราดูนั่นเองนะครับผมอ่าต่อไปก็เป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับ setting นะครับเมนูตัวนี้เนาะนะครับอ่าเราลองกดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีเมนูมาให้เราตั้งค่าอยู่นะครับหลายตัวนะครับผมซึ่ง ตัวแรกนะครับที่เราจะมา ตั้งค่ากันนะครับก็คือของผมมันเป็น demo อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะ มา login นะครับด้วยบัญชีจริงเลยนะครับด้วยบัญชีจริงเลยนะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับนะที่เขียนว่า new account ตรงนี้นะครับนะเราก็เลือกไป new account เลยนะครับเลือกเป็น new account นะครับผมนะหลังจากนั้นก็จะมีเมนูคำว่า open a demo account กับ log in to an existing account นะครับอ่า เราก็เลือกเมนูตัวนี้นะครับ log in ด้วยนะครับอ่าหมายว่าเรามีเรามีเราสมัครโบรกไปแล้วนะครับเรามี username password แล้วนะครับก็ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาค้นหาเซิร์ฟเวอร์ของเราเนาะนี่นะครับช่องนี้นะครับ enter company or server name นะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งของผมใช้โบรก เอ็กซ์ เอ็ม อยู่เนาะผมก็จะพิมพ์ เอ็กซ์ เอ็ม Global นะครับผม เอา เอ็กซ์ เอ็ม นะครับพิมพ์ผิดนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม จี แอล โอ ของผมเป็น Real ยี่สิบแปด ส่วนตรงนี้นะครับของใครใช้โบรกไหนใช้เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับก็ add ของตัวเองไปนะครับอันนี้ของผมนะครับทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่นะครับ username กับ password ของผมไปนะครับผมอ่า Password ก็ของใครแนะนำนะครับว่าให้กดเปิด save password ไว้ด้วยนะครับ เพราะเวลาเราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมา มันก็จะ login ให้เราอยู่เสมอนะครับ เราไม่ต้องมาใส่เสียเวลาเผื่อเราอยากจะปิดอยากจะปิดออเดอร์อยากจะปิดกำไรอยากจะปิดขาดทุนอะไรเงี้ยนะครับ บางคนไม่ได้ตั้ง stop loss หรือว่ากราฟมันกำลังพุ่งดีๆนะครับ อยากจะมาเปิดนะฮะแล้วเราก็จะมาออกออเดอร์อย่างเงี้ยครับ ต้องมาเสียเวลาใส่ password อีกนะครับ ก็เปิดไว้เลยนะครับ เพราะเครื่องเราเราใช้คนเดียวอยู่แล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็กดเมนูนะครับอ่า sign in นะครับอ่า sign in ตรงนี้นะครับกดเข้าไปปึ้ง ก็เห็นไหมครับว่ามันก็จะได้กลับมาหน้า quote นะครับ หน้าคู่สกุลเงินนะครับ ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้เราเห็นก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นกันต่อเลยนะครับ ผม อันนี้ก็จะหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ เปิดกราฟอยู่เห็นไหมครับ ของผมก็จะมีมีของผมขึ้นมาเองเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ตรงเทรดเมื่อกี้เป็น demo มีเงินเป็นแสนเหรียญนะครับ อันนี้เป็นของผมเองนะครับ ก็มีเงินอยู่ เก้าสิบแปด เหรียญนะครับ กับโบนัสอีก ยี่สิบสี่ เหรียญเนาะ แล้วก็มีไม้นะครับ ตั้ง sell limit ไว้ไม้หนึ่งนะครับ ผมหลับนะครับ ปิดไม่ทันนะครับผม history นะครับ ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับอ่า แล้วก็มาตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่ากันนะครับ ตั้งค่า ตัวกราฟนะครับ ว่าเราจะตั้งค่า ตัวอะไรกันบ้างนะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับ กราฟมันยังเป็นสีขาวเขียวอยู่ สีใสๆเขียวๆอยู่นะครับ ก็ ดูไม่สวยงามนะครับ บางคนถ้าใช้ไปก็อาจจะงงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีของกราฟกันเนาะนะครับ ก็เข้าไปที่เมนู setting ตรงนี้นะครับ กดไปที่ setting นะครับ หลังจากนั้นเลือกเมนูที่เขียนว่า chart เนี่ยนะครับผม chart ตรงนี้เนาะ กดเข้าไปนะครับผม เมสามเมนูแรกข้างบนนี้นะครับ ก็จะมี bar chart candlestick แล้วก็ line chart นะครับ ก็ bar chart ก็จะมีลักษณะเป็น ตรงชาร์ตนะครับเดี๋ยวเราเลือกลองเลือก bar chart ดูเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟเห็นไหมครับลักษณะก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้ นะครับผมอ่า หรือเราลองไปดูนะครับ candlestick นะครับ candlestick ก็จะเป็นตัวที่ ร้อยส่วนใหญ่ก็จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่แล้วในการดูนะครับ เนี่ย แต่ว่าสีมันยังไม่สวยเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันเนาะนะครับ หรือว่าจะเป็น ตัว line chart นะครับ line chart ก็จะเป็นเส้นๆนะครับ ผม ก็อาจจะใช้เวลาเรามา ดูตีตี trend line อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวตัวตัวนี้นะครับส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ก็จะใช้เป็นบางครั้งเท่านั้น นะครับ ผมอ่าเดี๋ยวเรามาตั้งนะครับก็เราก็เลือกเป็น candlestick นะครับ candlestick นั่นเอง ตัว volume เราจะใช้ไหม ถ้าใช้เราก็เปิดนะครับ arc price line ใช้ไหมว่าของผมผมผมจะใช้นะครับ เพื่อให้มันโชว์นั่นเองนะครับ ตัวตัว P ตัว period separator ใช้ไหมนะครับ ของผมใช้ผมก็เปิดนะครับ อ่า trader level ใช้ไหมของผมใช้ผมก็เปิดนะครับ ผมอ่า ก็แนะนำนะครับไอ้สองตัวกลางเนี่ยครับตัว Ask Price กับตัว Period Separator เนี่ยแนะนำให้เปิดเนาะนะครับส่วน Trade Level จะเปิดไม่เปิดก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาตั้งสีของกราฟนะครับ สีของกราฟนี่เมนูนี้นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับอ่าก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ที่ต้องตั้งมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ bar up นะครับ bar ก็คือตัวตัวแท่งกราฟนะครับ bar up เป็นสีเขียวอยู่แล้ว bar down นะครับ bar down เราก็เป็นสีเขียวเนาะเราก็เปลี่ยนให้เป็นสีแดงนะครับ อะไรที่เป็น down เนาะเราจะเลือกให้เป็นสีแดงนะครับอ่าผมเลือกสีแดงนะครับอ่าเรากดกลับไปนะครับ เรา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 ตั้งเอาเดี๋ยวเราตั้งให้ครบเลยนะครับ ตั้งให้ครบเลยนะครับ แล้วเราก็ออกไปทีเดียวนะครับอ่าเราก็กด save นะครับ เลือกสีเราก็กด save ตรงนี้นะนะครับ ผมสีเราก็เลือกนะครับ สีแดงเราก็เลือกช่วงนี้นะครับ แล้วเรากด save นะครับอ่าเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะครับ ผม ก็ตรง Bull Candle กับ Bear Candle เนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ ตรง Bull Candle นะครับ มันเป็นสีดำอยู่นะครับ นี่เนาะตรงนี้เนาะนะครับ เราก็มาเปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวนี่นะครับ สีเขียวนะครับนะครับ แล้วเราก็กด save เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัว Bear Candle นะครับ มันเป็นสีขาวอยู่นะครับ ตรงนี้เนาะเราก็มาเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดงนะครับ สีแดงแล้วกด save เหมือนเดิมนะครับ line chart สีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องตั้ง volume สีเขียวเหมือนเดิมนะครับอ่ามาดู bid price ได้นะครับ bid price bid price มันเป็นสี สีออกครีมครีมอยู่เนาะเราก็มาเลือกอ่าเราผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็อยู่ช่วงนี้นะครับ สีน้ำเงินเนาะนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับแล้วกด save เหมือนเดิมนะครับ ส่วน Ask Price เป็นสีแดงอ่าเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ ผม Trade Level สีเขียว Stop Level สีแดงก็เอาตามนี้นะครับอ่าก็เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูหน้าชาร์ตกันนะครับหลังจากนั้นก็กดกลับด้านบนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กดตรงนี้เนาะชาร์ตกดกลับไปนะครับ แล้วเราก็อีกทีนึงนะครับ กดกลับไปหลังจากนั้นเราก็มาเลือกเมนูชาร์ตนะครับ ชาร์ตตรงนี้เนาะเรามาดูนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงอ่าเห็นไหมครับ ซูมนิดนึงนะครับ ขยายซูมขึ้นมา ก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ครับ โอ้ดูง่ายขึ้นเห็นไหมครับ แท่งกราฟที่มันเป็นลงก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ แท่งกราฟขาขึ้นก็จะเป็นสีเขียวนี่เราก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่ากราฟนั่นเองนะครับผมอ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าคู่สกุลเงินกันนะครับผมว่ามีคู่สกุลเงินอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะเอามาใช้เทรดนั่นเองนะครับ เราก็ไปเลือกที่เมนูที่เขียนว่า quote ตรงนี้นะครับอ่า quote ตรงนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดคู่คือคู่สกุลเงินไหนที่มันเปิดกราฟไว้อยู่เนี่ยมันจะลบออกไม่ได้นะครับ ผมอย่างตัวเนี้ย คู่สกุลเงินที่ผมเปิดไว้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันเป็นคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับผมจะลบไม่ได้เนาะนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดคู่สกุลเงินอันอื่นให้ก่อน อ่านี่นะครับ เป็นกราฟคู่ อี ยู อาร์ เอ็น โอ เค ทิ้งไว้นะครับอ่าหลังจากนั้น ผมกลับไปที่เมนู quote ตัวนี้ นะครับ quote ตัวนี้ แล้วผมก็จะลบคู่สกุลเงินพวกนี้ออกให้หมดนะครับเพื่อที่จะ add เข้ามาใหม่เนาะนะครับเพราะบางอันเราไม่ได้ใช้ นะครับเราไม่นิยมเทรดกันนะครับผมเราก็จะไป add คู่สกุลเงินเฉพาะคนที่เขานิยมเทรดกันนะครับมาซึ่งก็จะมีทั้งหมดยี่สิบเก้าคู่นะครับรวมทองนั่นเองนะครับผมวิธีการลบนะครับให้เราไปที่รูปดินสอตรงนี้นี่นะครับรูปดินสอนี้เนาะ นะครับกดเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเราจะลบคู่สกุลเงินไหนเราก็ติ๊กนี่นะครับติ๊กวงกลมที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมของผมทุกอันเลยเนาะผมก็จะ ติ๊กลบให้หมดเลยนะครับลบอ่าเห็นไหมครับตัวนี้ อี ยู อาร์ เอ็น โอ เค เนี่ยมัน มันเปิดกราฟไว้อยู่เมื่อกี้มันจะลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลบทีหลังนะครับผมอ่าอันไหนมันเปิดได้ อ่า ตัวโกของผมก็ลบไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมยังมีออเดอร์ติดไว้อยู่นะครับก็ไม่สามารถลบได้ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนนะครับ พอเราเลือกครบมาแล้วนะครับเราก็มาที่ตัวรูปถังขยะนี่นะครับอ่ามุมบนขวามือนี้เนาะนะครับกดลบปึ้งนะครับก็จะเหลือแค่สองคู่นะครับ ที่อยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลบกันทีหลังก็ได้นะครับอ่าอย่างหรือเราจะกลับไปเปิด กราฟมาก่อนก็ได้อ่าเปิดกราฟของโกไว้ก็ได้นะครับอ่า เห็นไหมครับอันนี้คู่กราฟตัวนี้ก็จะเป็นทองนะครับหรือโกนั่นเองเนาะเรามาดูนะครับว่าไอ้ตัว เอ ยู ไอ เนี่ยมันลบได้ไหมอ่าลบได้ไหมครับเราก็เลือกลบไป ก็เหลือโกไว้อันเดียวเพราะยังไงเราต้องใช้เขาอยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มคู่สกุลเงินกันนะครับที่ผมบอกไปแล้วว่า คู่สกุลเงินนะครับที่เราจะใช้มีทั้งหมดยี่สิบเก้าคู่รวมทองหรือโกเนี่ยนะครับผม อ่าแล้วเราจะไปเพิ่มมันยังไงนะครับ เราก็ไปที่รูปดินสอตรงนี้อ่านี่นะครับรูปดินสอเนาะหลังจากนั้นก็มากดเครื่องหมายบวกนี่นะครับเครื่องหมายบวกมุมบนขวานะครับ กดเครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ ก็จะมาเจอเมนูเห็นไหมครับ Forex หนึ่ง Forex สอง Spot Material Forex สาม ซี เอฟ ดี Cash ซี เอฟ ดี Future อะไรพวกนี้นะครับซึ่งจริงแล้วนะครับ ตัวคู่สกุลเงินที่เราจะใช้เนี่ยมันจะอยู่ใน Forex สอง Spot Material แล้วก็ Forex สามนะครับผมอ่า ก็ เนี่ยนะครับอันนี้มันจะเป็นคู่สกุลเงินที่ที่เราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เอามาเทรดกันนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวก็จะอยู่ใน Forex สองนี่นะครับ อ่ายี่สิบเก้าคู่มีอะไรบ้างผมก็จะไล่ไป เรียงตามตัวอักษรไปเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มจากตัว A นะครับ ก็เลยเป็น A U D C A D A U D C H F เนี่ยนะครับก็เราจะเอาคู่สกุลเงินไหนเราก็กดเครื่องหมายบวกเขียวๆด้านหน้านี้นะครับเนี่ยกดเครื่องหมายบวกไปเลยนะครับมัน มันก็จะไปอยู่ในหน้า quote ของเรานะครับผม อ่า กดเครื่องหมายบวก A U D J P Y A U N N Z D นี่นะครับ C A D C H F C A D J P Y นะครับ อ่านี่นะครับ ซี เอช เอฟ เจ พี วาย อ่า ซี เอช เอฟ เอส เอส จี ดี ไม่ใช้นะครับ เราก็ไม่กดนะครับผม แล้วก็มาข้ามเป็นตัว E นะครับ E U R A U D E U R C A D E U R C H F E U R G B P E U R H U F ไม่เอานะครับ ก็ข้ามไปก็มาเป็น E U R J P Y E U R N Z D นะครับ E U R P L N ไม่เอานะครับ E U R R U B ไม่เอา E U R S G D ไม่เอานะครับ E U R T L Y ไม่เอานะครับ ก็มาเป็นตัว G เลยนี่นะครับ ก็มาเริ่มที่นี่เลยนะครับ G B P A U D เนี่ยนะครับ กดไป G B P C A D G B P C H F G B P J P Y G B P N Z D นี่นะครับผม G B P S G D ไม่เอานะครับ ก็มาเริ่มที่ N Z D C A D นะครับ กดบวกไป N Z D C H F N Z D J P Y นี่นะครับ ต่อมาก็ N Z D S G D ไม่เอานะครับ ก็มาเป็น N Z D U S D นะครับอ่า S G D J P Y ไม่เอานะครับอ่า U S D C A D เอานี่นะครับอันนี้เอานะครับ U S D R U B ไม่เอา U S D T L Y ไม่เอานะครับผมอ่าอันนี้ที่อยู่ใน Forex สองนะครับ เราก็เลือกไปแล้ว ทีนี้มันยังไม่ครบ ยี่สิบเก้า คู่เนาะเราก็มาดูที่ Sport Material Sport Material มันจะมีคำว่า Gold นะครับ Gold ต่อจากคำว่า Silver นะครับ แต่เรา add ไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นเนาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราถือว่า add ไปแล้วอ่าถัดต่อมานะครับ ก็มาดูที่ตัว Forex สามนี่นะครับ Forex สามนี่นะครับ Forex สามเนาะแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ก็คู่สกุลเงินที่เราจะเอาก็จะมีอะไรครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นี่เอากดบวก อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เอากดบวก จี บี พี ยู เอส ดี เอานะครับ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เอานะครับ ยู เอส ดี ซี เอ็น เอช ไม่เอา ยู เอส ดี เอช เค ดี ไม่เอา ยู เอส ดี เอช ยู เอฟ ไม่เอานะครับอ่าเราก็มาเอาที่นี่เลยนะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย เอานะครับ ยู เอส ดี พี แอล เอ็น ไม่เอา ยู เอส ดี เอส จี ดี ไม่เอา ยู เอส ดี แซด อาร์ ไม่เอา ก็ครบนะครับ เราก็กดโดนมุมบนขวานี่นะครับ กดตรงนี้เนาะนะครับไปเห็นไหมครับ เราก็จะมีคู่สกุลเงินมาให้เราเนี่ยนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า คู่ที่คนทั่วไปนิยมเทรดกันนั่นเองนะครับนี่นะครับ เรามาดูที่ชาร์ตเห็นไหมครับ ชาร์ตเราเปิด Gold ไว้อยู่เห็นไหมครับ มันก็จะมีอยู่เห็นไหมครับอ่าก็อันนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับ เบื้องต้นเนาะสำหรับ ตัวโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ หรือ MetaTrader สี่ นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถไปเทรดได้แล้วนะครับผมไปเทรดได้แล้วนะครับผมก็ใครจะเทรดคู่ไหนก็เลือกวิเคราะห์กราฟนะครับ มั่นใจก็เทรดได้เลย หรือใครยังมือใหม่ยังไม่เป็นเลยนะครับ เราก็ใช้ตัว demo ไปก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อฝึก ออกออเดอร์ ฝึกดูกราฟ ฝึกอะไรให้คล่องนะครับผมนะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เพราะว่า Forex นี่ต้องเราไม่ได้ใช้การเดานะครับ เราใช้ความรู้นะเราต้องศึกษาเยอะๆนะครับอ่านข้อมูลเยอะๆนะครับ เพื่อใช้ในการเทรดไม่งั้น เดี๋ยวเราก็จะมีการล้างพอร์ตขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะครับ ประสบการณ์ล้างพอร์ตนะฮะของแบบนี้ต้องลองด้วยตัวเองนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ